วันนี้ทุกท่านนะ เรามาอยู่ที่วัดจำปานะ วัดที่หลวงปู่เสาร์นะ เคยมาจำพรรษานะ ถึง 5 ปีนะ เป็นวัดที่ท่านหลวงปู่เสาร์นะ ท่านได้สำเร็จอมฤตธรรมนะ อยู่ในวัดแห่งนี้นะ นี่คือรูปปั้นของหลวงปู่เสาร์นะ กันตสีโลนะ แล้วก็พระอาจารย์มั่นนะ ภูริทัตโตนะ ก็มีนกยูงด้วยนะ นี่เป็นบริเวณถ้ำที่ท่านได้มาจำพรรษานะ ได้บรรลุธรรมนะ เป็นพระอรหันต์นะ องค์หนึ่งนะ ที่มีความสำคัญของพุทธศาสนาของเรานะ อันนี้เป็นภายในถ้ำนะ หลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยได้เห็นนะ วันนี้ก็มีโอกาสนะ พามาชมนะ ก็ถ่ายรูปสวยๆ ให้ดูนะ แต่ก่อนก็มีแต่ข้างในนะ รูปที่อยู่ข้างในนะ พระครูวินัยธรรม หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต แล้วก็พระครูวิเวกพุทธกิจนะ หลวงปู่เสาร์กันตสีโลนะ ทุกวันนี้ก็มีสร้างมาเพิ่มอีกนะ สวยงามมากนะ เป็นภายในถ้ำ อยู่ในจังหวัดมุกดาหารนะ ท่านผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเที่ยวชมได้นะ ก็มีประวัตินะของท่านนะ สร้างตั้งแต่ อันนี้สร้างครั้งสุดท้ายนะ ปี 2550 นะ อันนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2463 นะ คงจะเป็นประวัติของท่านนะ ก็สลักไว้ในผนังถ้ำนะ ผนังหินนะ ก็เดี๋ยวถ่าย ค่อยๆ ถ่ายช้าๆ ให้ดูนะ เผื่อบางท่านอยากจะอ่านนะ ที่เขาสลักไว้ตรงเพดานถ้ำนะ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆ นะ ภายในถ้ำก็มีต้นมะม่วง ต้นมะขามนะ ภายในถ้ำก็ปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะ สวยงามมากนะ เมื่อกี้ที่เห็นนะ นกยูง โอ้ ข้างในมีรอยพุทธบาทด้วยนะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปไปก็ไม่เห็นนะ มีรอยพุทธบาทจำลองเรื่องของข้างในนะ อาจจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะ ก็ผ่านไปผ่านมา ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันรอบนะ ไม่รู้ เพิ่งจะรู้จักว่า หลวงปู่เสานะ ท่านเคยมาพำนัก อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะ อยู่จังหวัดมุกดาหาร อยู่ในอำเภอหนองสูงนะ นี่คือข้างนอกนะ ระเบียงหน้าถ้ำนะ ก็ประดับประดาสวยงาม อันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ อันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว หน้าผาก็มีต้นมะขาม ภายในถ้ำก็ผนังถ้ำก็เป็นจะงอยออกมานะ รับกับถ้ำเป็นสองชั้นนะ ข้างในก็เป็นถ้ำอีกชั้นหนึ่งนะ สำหรับที่พระอาจารย์เสาท่านพำนักหรือกุฏินะ อยู่ข้างใต้ถ้ำนะ อยู่ตรงที่มีโมบายนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ สถานที่ก็สงบเงียบ สงบดีมากเลยนะ เพราะว่ามันอยู่สูงนะ ลมพัดเย็นสบายมากเลย มีพระแก้วมรกตนะ องค์ใหญ่นะ ชื่อถ้ำนะ ถ้ำธรรมสภา คงทำมาทานานแล้วนะ ดูจากไม้นะ เจาะไม้ทำเป็นแผ่นป้ายถ้ำนะ ศาลาธรรมสภา ข้างในก็มีพระนะ แกะสลักจากไม้นะ ไม้แต่ก่อนนะ คนแต่ก่อนจะชอบนะ ทำพระนะ แกะสลักจากไม้นะ โดยอุปกรณ์แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีนะ เครื่องมือก็คงจะมีแต่มีดพร้าธรรมดา แต่ก็ทำได้สวยงามมากนะ นี่เป็นที่พำนักของหลวงปู่เสานะ เป็นกุฏิเก่าของท่านนะ ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้นะ ห้ามโยมกินน้ำในโอ่งนี้ ไว้สำหรับพระฉัน อันนี้ก็เป็นกุฏิ น่าจะมีพระท่านคงอยู่แถวนี้เนาะ แต่ไม่ได้ไปรบกวนนะ ก็ถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ดูโต๊ะมังกรนะ โอ้ สวยมากเลยนะ ดูบริเวณรอบๆ ขนาดช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็ยังสวยขนาดนี้นะ ดูผนังถ้ำฝั่งนี้นะ โอ้ เป็นลายสวยมากเลยนะ เสียงนกยูง นกยูงเยอะนะ โอ้ ในหินทำเป็นพญานาค ข้างบนถ้ำนะ ถ่ายแบบช้าๆนะ จะได้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะไปดูตรงหน้าผานะ ตรงหน้าผา ข้างล่างจะเป็น อันนั้นน่าจะเป็นบ้านหนองสูงหรือบ้านอะไรแถวนี้เนาะ ข้างล่างก็ลึกอยู่นะ ขับรถขึ้นมาก็โอ้โห ลึกมากเลยนะ ก็ไม่นึกว่าจะขึ้นมาถึงนะ ดูสภาพนะ เหมือนอยู่ นี่ก็เราอยู่บนหลังเขานะ ถ้ามีกล้องดีๆ จะถ่ายให้ดู ขึ้นมาสูงมากเลยนะ มองมาจากไกลๆ ก็สูงมาก อันนี้ทางขึ้น ต่อไปก็จะลงนะ ลงมาขึ้นมานานแล้ว ไป จะลงไปอยู่ข้างล่างนะ อาจจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่า กล้องไม่มีกันสั่นนะ เวลาเดินลงอาจจะเวียนหัวนิดหน่อย อันนี้จะพาไปดูข้างล่างนะ ข้างล่างก็กำลังสร้างพระธาตุจำลองนะ แล้วอีกอันหนึ่งไม่รู้เขาทำอะไรนะ ทำยังไม่เสร็จที่เห็นไทย ที่เห็นในกล้องนะ ก็ทางลงนะ หลายชั้นนะ เดินขึ้นมาก็หอบเหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้ นี่คือเป็นสลิงนะ ที่น่าจะไว้ใส่ของขึ้นมานะ ถ้าจะขนขึ้นมาตามบันไดคงจะไม่ไหวนะ ค่อนข้างจะสูงอยู่ อันนี้ข้างบนที่เราพาลงมาเมื่อกี้ มากับท่านมหานะ มาด้วยกันสามรูปนะ ผ่านไปผ่านมาไม่รู้กี่รอบนะ ไม่เคยแวะเข้ามานะ เรามองมาไกลๆ เหมือนไม่มีบ้านคนนะ มันอยู่บ้านนี้มันเขาล้อมรอบนะ ไม่รู้นี่เขาเรียกเทือกเขาอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นเทือกเขาภูพานนะแถวนี้
ภูผากูด
ภูผากูด เออ ภูผากูดนะ แถวนี้ภูผากูด เป็นเขาใหญ่นะแถวนี้ เทือกเขาค่อนข้างจะกว้างอยู่นะ ภูผากูด ภูผาขามนะแถวนี้ บ้านภูผาขาม ภูผากูด นี่ข้างบนถ้ำเมื่อกี้ผ่านลงมา นกยูงก็น่าจะมีหลายตัวนะร้อง นกยูงคุ้นมากนะ อาจจะเป็นเพราะเป็นพระด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คุ้นสีผ้าก็เลยไม่กลัวนะ ก็เลยให้เราถ่าย เหมือนไก่เลยนะ เดินมาเหมือนไก่เลย ลงไปก็มีแท็งก์น้ำ โอ้ กว่าจะถึงนะ หินสวยงามมากอะ หินแถวนี้ ในอีกหลักนั้นหลักเขตวัดอีกนะ เป็นเขตพุทธสีมามั้ง เห็นมีลายเสาอยู่นะ แสดงว่าเป็นวัดคือตรงนี้เนาะ
เป็นวัดที่ต้องจะ
นั่นได้หลักนั่นได้หลักสีมาพอนหนะ หนะหลักหนะ หลักนะ หลักเขตวัดนะ อาจจะมองไม่เห็นนะ หลักเสาหิน แต่มันไม่ใช่ใบเสมานะ เป็นหลัก
ปี 2529
เราไม่พบพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดนะ ท่านคงจำวัดนะ จะถามก็ไม่ได้นะ ดูข้างล่างนี่ก็เป็น น่าจะเป็นโรงฉันนะ ตัวนี้เป็นหอฉัน ตอนขึ้นมาก็โหหอบเลยนะ กว่าจะขึ้นมาถึง แล้วก็ถ่ายบรรยากาศตอนขาลงนะ ขาขึ้นถ่ายมาแล้วนะ โอ้ มีไก่ด้วยนะ นี่น่าจะเป็นไก่ป่าหรือเปล่าไม่รู้ ไก่ป่านะ ถ้าอยู่ในวัดก็ไม่ค่อยกลัวนะ ไม่ค่อยกลัวพระ ถ้าอยู่ปกตินะ ถ้าเป็นโยมก็เห็นก็ไปแล้วนะ ทำสวยมากนะ ถนนทางขึ้น ไม่รู้ท่านเอาน้ำจากไหนมาฉันนะ สูงขนาดนี้
น้ำจากภูผาโกน
น้ำฉันพอได้แต่น้ำใช้เนาะ ข้างล่างนี่ก็เป็นลานนะ โอ้ ไก่บ้านนะ ท่านเลี้ยงไก่ คงจะเป็นไก่บ้านนะมั้งเนาะ ไม่เห็นกลัวอะไรเลยนะ เดินกินข้าวอยู่ วัดท่านก็ทำออกไปทั้งสองข้างนะ ตอนนี้ก็ลงมาใกล้จะถึงแล้วนะ จะพาไปชมองค์พระธาตุจำลองนะ ทำสวยมากเลยนะ เพราะว่าเห็นแล้วตอนผ่านมา ตอนขึ้นมาเห็นแล้ว เดินขึ้นมาก็เดินลงปวดขาเลยนะทุกท่านนะ อยู่ที่บ้านนาคันแทนะทุกคนนะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาชมนะก็มาได้นะ บ้านนาคันแทนะ ทางเข้าก็อยู่ที่อำเภอหนองสูงนะ ทางที่จะไปอำเภอนิคมคำสร้อย แวะมาทางที่จะมาบ้าน บ้านนาโดนะ บ้านโคกปงเปือยนาโดนะ ทางลัดมาทางบ้านปงแดงนะ เราไม่ต้องวิ่งไปนิคมนะ จะมีทางลัดออกมา ดูบรรยากาศ ข้างล่างก็เย็นสบายดีนะ แต่วันนี้ลมไม่พัดนะ อากาศนิ่งเงียบสงัดเลยนะ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ อันนี้คือล่างคือล่างลานวัดนะ แต่ยังอยู่บนเขาอยู่นะ ยังอยู่บนเขาอยู่ คือที่นี้เรียบที่สุดแล้วนะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะ นี่องค์พญานาคนะ สองตนนะ สวยมากเลยนะ องค์สีชมพูนะ สีชมพูหรือเปล่านะ กับสีเขียวนะ สวยงามมากเลยนะ ดู โอ้ แต่องค์พระธาตุจำลองนะ ก็คงจะไม่ขึ้นไปนะ แต่เขาก็ไม่ได้ล็อกประตูนะ แต่ก็คงจะไม่ขึ้นไป นี่นาคอีกตนหนึ่งนะ นี่เป็นสีเขียวนะ อันนี้ก็ไม่รู้สร้าง อันนี้ไม่รู้สร้างอะไรนะ เป็นเหมือนพญานาคเลยนะ เราก็ไม่รู้จะถามใครนะ เพราะ โอ้ เป็นพระประธานองค์ใหญ่ เห็นแล้ว พระปางนาคปกนะ เห็นแล้ว ไปดูได้หรือเปล่านะ มันขึ้น มันหันหน้าออกไปข้างนอกนะ หันหน้าไปทางอำเภอหนองสูงนะ เราคงจะไปถ่ายไม่ได้นะ เป็นเขา ดูอิฐนะ เขาอิฐ นะ ข้างล่างที่รถขึ้นมา ข้างล่างก็มีพระ อันนี้เป็นองค์พระใหญ่นะ โอ้ แว่นตาหล่น โอ้ย องค์พระใหญ่นะ ทำนาคปกใส่นะ อันนี้ดูข้างๆ นะ อาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันยังทำไม่เสร็จนะ องค์พระเสร็จแล้ว ตอนนี้คงจะทำองค์พญานาคอยู่นะ ผมมองไม่เห็น เดี๋ยวดูก่อนจบคลิปนะ เดี๋ยวดูองค์พระธาตุจำลองก่อนเนาะ องค์พระธาตุจำลองก็มีพญานาคล้อมนะ สองตนนะ พระธาตุจำลอง ก็สวยงามมากนะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ใครเห็นคลิปนี้ชอบ ก็ฝากกดติดตามนะ ถ้าชอบก็กดถูกใจให้ด้วย กด Subscribe ด้วยขอเจริญพรทุกท่านที่เข้ามารับชม